อาจมีบางคนนะครับเคยเห็นภาษิตชาวบ้านที่เขียนไว้ข้างกำแพงว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปเราอ่านแล้วเราเห็นด้วยไหมครับและเราสนใจคำพูดนี้ขนาดไหน
CGNTV.
พี่น้องครับวันนี้เราจะเข้าสู่รายการ Living Life อีกครั้งหนึ่งผมสมศักดิ์ จิตรุ่งเรืองนิจจะขอนำเสนอบทเฝ้าเดี่ยวจากพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 7 ข้อที่ 15 จนถึงข้อที่ 29
ปัญญาจารย์บทที่ 7 ข้อ 15 ถึง 29
ข้าพเจ้าเห็นสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้น ในชีวิตอนิจจังของข้าพเจ้า คือมีคนชอบธรรมพินาศในความชอบธรรมของเขา และมีคนอธรรม มีชีวิตยืนยาวในการอธรรมของเขา อย่าทำตัวชอบธรรมเกินไป และอย่าอวดฉลาด เหตุใดเจ้าจะทำลายตัวเองเสียเล่า อย่าอธรรมเกินไป และอย่าทำตัวเป็นคนเขลา ทำไมเจ้าจะไปตายก่อนเวลาของเจ้าเล่า เป็นการดีที่เจ้าจะยึดถือคำเตือนนี้ไว้ และไม่ปล่อยมือจากอีกคำเตือนหนึ่ง เพราะว่าผู้เกรงกลัวพระเจ้าจะพ้นจากทั้งสองเรื่อง ปัญญาให้กำลังแก่คนมีปัญญา มากกว่าผู้ครอบครอง10 คนที่อยู่ในเมือง แน่ทีเดียว ไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวบนแผ่นดินโลก ที่ทำแต่ความดี และไม่เคยทำบาปเลย อย่าสนใจฟังทุกถ้อยคำที่คนกล่าว เพื่อเจ้าจะไม่ได้ยินทาสของเจ้าแช่งด่าเจ้า เพราะเจ้าก็รู้อยู่แก่ใจของเจ้าว่า ตัวเจ้าเองได้แช่งด่าคนอื่นหลายครั้งเหมือนกัน ข้าพเจ้าพิสูจน์ทั้งหมดนี้ด้วยใช้ปัญญา ข้าพเจ้ากล่าวว่า ข้าพเจ้าจะมีปัญญา แต่ปัญญานั้นกลับอยู่ห่างไกลจากข้าพเจ้า สิ่งที่เป็นอยู่ก็อยู่ไกล และลึกล้ำเหลือเกิน ใครจะค้นพบได้ ข้าพเจ้าตั้งใจหันกลับมาเรียนรู้ สำรวจ และแสวงหาปัญญา และต้นเหตุของสิ่งต่างๆ และเรียนรู้ความอาธรรม ความโง่ ความเขลา และความบ้าบอ ข้าพเจ้าได้พบอีกสิ่งหนึ่ง ซึ่งขมขื่นยิ่งกว่าความตาย คือผู้หญิงซึ่งมีใจเป็นบ่วงแร้วและตาข่าย มือของนางเป็นโซ่ตรวน คนที่พระเจ้าพอพระทัยจะหนีพ้นนาง แต่คนบาปจะถูกผู้หญิงคนนั้นจับเอาไป ปัญญาจารย์กล่าวว่า ดูเถิด ข้าพเจ้าพบดังต่อไปนี้ เมื่อเอาสิ่งหนึ่งมาเพิ่มเข้าไปในอีกสิ่งหนึ่ง จะได้ข้อสรุป สิ่งซึ่งข้าพเจ้าทุ่มตัวหาแล้วหาอีก แต่ข้าพเจ้าหาไม่พบ คือในมนุษย์พันคน จะพบแต่เพียงคนเดียว และคนเดียวที่พบนั้น ไม่เคยเป็นผู้หญิงเลย ดูเถิด สิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าพบ คือพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นคนเที่ยงธรรม แต่เขาทั้งหลายได้ค้นคว้ากลอุบายต่างๆออกมา
มีหลายคนนะครับเหน็ดเหนื่อยใจเพราะว่าทำความดีแล้วไม่ได้รับผลดีตอบแทน มีหลายคนผิดหวังนะครับท้อใจเมื่อเห็นคนที่มาทีหลังกลับเจริญก้าวหน้าได้มากกว่ามีเงินมีทองมากกว่าได้เลื่อนตำแหน่งที่ดีกว่าแต่คนสัตย์ซื่อกลับมีชีวิตที่อยู่อย่างเพียงพอและอยู่ไปแบบวันๆวันนี้เราตีราคาผู้คนอย่างไรครับวันนี้เราวัดผลชีวิตของสิ่งที่คนอื่นมีหรือเราวัดผลชีวิตจากสิ่งที่เขาเป็น นี่คือสิ่งที่เราต้องคิดนะครับบางครั้งเรามองเห็นบ้านหลังใหญ่เราเห็นรถยนต์ราคาแพงเห็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตแล้วเราก็คิดว่าคนคนนั้นน่าจะเป็นคนดีมีความสามารถและเป็นคนที่น่านับถือผมว่าเรามองมุมมองนั้นแคบเกินไป จะดีกว่านี้ไหมนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนมุมมองในการมองสิ่งที่เขาเป็นตีคุณค่าของคนจากผลชีวิตที่เขาคิดนะฮะตีคุณค่าของคนจากความรักความห่วงใยความสัมพันธ์การเสียสละที่เขามีต่อผู้คน และรวมทั้งเรื่องของความกตัญญูรู้คุณด้วยคุณค่าชีวิตที่แท้จริงก็คือคุณค่าที่เกิดจากจริยธรรมภายในใจ หลายคนอาจจะร่ำรวยจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับแต่ยากจนภายในใจอย่าหลงเลยที่เราจะเลือกคนเป็นต้นแบบโดยไม่ใช้สติปัญญาในพระคัมภีร์ปัญญาจารย์บทที่7ข้อที่20กล่าวไว้ว่าแน่ทีเดียวไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวบนแผ่นดินโลกที่ทำแต่ความดีและไม่เคยทำบาปเลย ในพระคัมภีร์ยืนยันครับไม่มีใครที่จะดีพร้อม 100% และคนที่เรารู้ว่าเราเองอยู่ในระดับไหนเราควรจะคิดถึงตัวเองที่จะพัฒนาต่อไปการมีปัญญาคือการสร้างชีวิตให้มีแนวความคิดและการประพฤติที่ดีและผมคิดว่าคนที่มีชีวิตที่ปรารถนาที่จะสร้างชีวิตให้อยู่ในชีวิตที่ดีคือคนที่เราน่าคบมากที่สุด ดีที่สุดครับที่เราจะเรียนรู้สิ่งต่างๆจากพระคัมภีร์เพราะพระคัมภีร์เป็นหนังสือแห่งการสร้างปัญญาและพระคัมภีร์เป็นหนังสือที่จะชี้นำวิถีชีวิตที่ถูกต้องพระเจ้าทรงมอบหนังสือเล่มนี้ให้กับมนุษย์ทุกคนหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือที่สร้างชีวิตชี้ความจริงและทำให้เกิดผลลัพธ์แห่งความสำเร็จ ในโลกนี้ครับมีเรื่องหลายเรื่องที่น่าสนใจมีโอกาสดีๆที่โลกนี้นำเสนอให้แต่ถ้าทั้งหมดนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตเราก็ไม่ควรใช้เวลาสนใจกับเรื่องเหล่านั้นมากนัก พี่น้องลองคิดดูนะครับการตัดสินใจในวันนี้ของเราคือต้นทางที่จะนำไปสู่ซอยที่มืดและแคบหรือจะนำไปสู่ถนนไฮเวย์ที่กว้างใหญ่ทั้งหมดอยู่ที่เราเลือกและผลลัพธ์ของการเลือกคือการก้าวต่อไป และก้าวต่อไปอย่างรับผิดชอบขอพระเจ้าสอนเราครับที่จะพบความจริงที่ว่าความสุขนิรันดร์เป็นรางวัลของคนมีปัญญาคนมีปัญญาจะรู้จักการหลีกหนีจากการล่อลวงของบาปจะรู้จักควบคุมตัวเองจากกิเลสตัณหาที่อยู่ในความคิดจะรู้จักชื่นชมยินดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าการชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทำให้ชีวิตของเรามีความตั้งใจในการยืนหยัดในความเป็นจริงความถูกต้องและสันติสุขคนที่เดินตามพระคำของพระเจ้าได้ดีที่สุดคือคนที่น่าติดตามมากที่สุดครับ วันนี้จะไม่มีข้อคิดใดๆไม่มีภาษิตใดๆนะที่มนุษย์คิดขึ้นมาจะมีคุณค่าเท่ากับถ้อยคำของพระเจ้าอีกแล้วความยำเกรงพระเจ้าความสัตย์ซื่อในทางของพระเจ้าย่อมได้รับรางวัล วันนี้ครับขอให้เราพิจารณาว่าความสุขนิรันดร์คือผลลัพธ์ของคนสัตย์ซื่อและเดินในทางของพระเจ้าไม่ต้องเปรียบไม่ต้องคิดว่าคนรอบข้างเป็นอย่างไรแต่น่าจะมองว่าสิ่งที่พระเจ้าชมเชยและพระเจ้าให้เกียรติกับเราเป็นอย่างไรขอพระเจ้าอวยพระพรครับเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงยืนยันว่าวิถีชีวิตที่เดินในทางของพระองค์คือวิถีชีวิตแห่งการสร้างความผาสุกและเป็นความผาสุกนิรันดร์ขอบพระคุณพระองค์เพราะคำสัญญาของพระองค์เป็นจริงและเชื่อถือได้ทุกๆครั้งที่ข้าพงทั้งหลายทุกคนอ่านพระคำของพระองค์ข้าพงทั้งหลายรู้ว่านี่คือความเป็นจริงและเป็นทิศทางของชีวิตที่ข้าพงทั้งหลายควรจะปฏิบัติตามพระองค์เจ้าข้าให้สติปัญญาที่ข้าพงทั้งหลายมีจะเป็นสติปัญญาที่เราเรียนรู้ผ่านพระวจนะของพระเจ้าและให้ข้าพงทั้งหลายทุกคนมั่นคงในการยืนหยัดกับพระองค์และมั่นใจว่าเมื่อพระเจ้าชมเชยดีกว่ามนุษย์ชมเชยเมื่อพระเจ้าทรงให้เกียรติข้าพงทั้งหลายทุกคนจะชื่นชมยินดีและเกียรติยศของพระเจ้าคือเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ขอบพระคุณพระองค์ในทุกๆสิ่งร่วมกันและอธิษฐานกราบทูลทุกสิ่งนี้ในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมกิจกรรมรุ้นรับของรางวัลจากรายการ Living Life เพียงคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ว่าได้รับอะไรจากการเฝ้าเดี่ยวกับรายการ Living Life ตลอดทั้งปีนี้บ้าง พร้อมใส่แฮชแท็กว่า #กิจกรรม Living Life ขอบอกอีกครั้งนะคะว่าอย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 20 ธันวาคมนี้ 2565 เท่านั้น และจะมีการประกาศผลผ่าน Facebook CGNTV ไทยในวันที่ 21 ถึง 24 ธันวาคม 2565 คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ
ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 20 ธันวาคมนี้เราจะมีกิจกรรมแจกรางวัลนะครับให้กับพี่น้องนะครับที่ได้คอมเมนต์มาเพื่อเราจะได้ร่วมกันสนุกสนานและการสร้างสรรค์รายการของ CGNTV ต่อไปอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องทุกคนนะครับไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรายการของเรานะครับทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับอย่าลืมนะครับพระพรของพระเจ้าผ่านการเข้าเฝ้าพระเจ้ามีคุณค่าจริงๆขอพระเจ้าอวยพระพรครับ